ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองนะคะวันนี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะวันเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วสำหรับนักเรียนชั้นป สอง นะคะ คุณครูตู่มีเรื่องจะชี้แจงกับนักเรียนนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการส่งงานคุณครูอยากให้นักเรียนส่งงานในไลน์ส่วนตัวของครูตู่นะคะทั้งสองวิชาเลยไม่ว่าจะเป็นสุขศึกษาแล้วก็วิชาการงานนะคะและเมื่อนักเรียนทำงานแล้วในสมุดนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนน่ะขีดเส้นใต้จบด้วยนะคะเพื่อความสวยงามและความเรียบร้อยนะคะและที่สำคัญที่สุดนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อเขียนห้องเขียนเลขที่ด้วยนะคะ ในวิชาการงานและวิชาสุขศึกษาในวันนี้คุณครูจะให้แบบทดสอบกับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบโดย ลอกโจทย์นะคะลอกโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบเพียงคำตอบเดียวนะคะแล้วเขียนคำตอบลงไปด้วยนะคะ ทั้งสองวิชาเลยนะทั้งวิชาการงานและวิชาสุขศึกษานะคะวันนี้ เราจะทำแบบทดสอบนะคะเพื่อเก็บคะแนนนะคะอ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะคะย้ำอีกที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนต้องเขียนโจทย์ด้วยนะคะโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบด้วยแล้วก็เขียนคำตอบลงไปด้วยนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนส่งไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะเหตุผลก็คือว่าคุณเมื่อนักเรียนส่งไปในไลน์ของห้องห้องเรียนของนักเรียนแล้วมันจะมี คุณครูอีกหลายคนมากในหลายวิชาถ้านักเรียนไปส่งใน ในในห้องเรียนใหญ่ในห้องประจำชั้นนะคะก็จะทำให้เกิดการสับสนและเวลาตรวจตรวจตรวจงานก็จะทำให้มันสับสนกับวิชาอื่นด้วยนะคะก็ขอขอรบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอให้ส่งงานในไลน์ส่วนตัวนะคะค่ะสวัสดีค่ะ